อาจารย์ชอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับ ครับจะเห็นนะครับว่า
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ตลาดวันศุกร์นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะลงกันแบบน่ากลัวพอสมควรนะครับเพราะว่า มีสถานการณ์ไหลลงมาเกือบทุกตลาดเลยที่ปรับตัวลงและตลาดนี่ลบกันถึง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าเบาๆนะครับเราลบกันแค่วันศุกร์เราลบแค่
อืม
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ตามก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยวันศุกร์เนี่ยเราลบไป สิบหก จุดกว่าๆนะครับปิดวันศุกร์เนี่ย หนึ่งสองเจ็ดสี่ นะครับ ด้วยเหตุผลหลักที่เราเห็นก็คือภาวะตลาดหุ้นทั้งโลกที่ไหลลงรวมไปถึงการที่ต่างชาติ ขายเยอะเลยนะครับเมื่อวานวันศุกร์เนี่ยขาย สองพัน กว่าล้านนะครับวันศุกร์ปิดตลาดกัน สองพัน กว่าล้านแล้วก็มีกองทุนมีโบรกเกอร์ช่วยขายด้วยมีรายย่อยเป็นฝ่ายรับเต็มๆนะครับแต่ก็ตามนะครับเช้าวันเสาร์เราจะเห็นนะครับว่ามีภาพของการดีดกลับของดาวโจนส์ขึ้นมานะครับดาวโจนส์ดีดไปเช้าวันเสาร์เนี่ยสองร้อยกว่าจุดนะครับหรือ จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับแต่ก็ตามเดี๋ยวดูทรงของกราฟนะครับว่าในทรงของกราฟเองเนี่ยหน้าตาของดาวโจนส์เนี่ยเขามีทรงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับหลังที่ดาวโจนส์มีการปรับลงมาแล้วก็เด้งกลับมาเด้งกลับอยู่เรื่อยๆนะครับดูซิว่าทรงของกราฟมันเปลี่ยนรูปทรงหรือยังนะครับถ้าดูรูปทรงของตัวดาวโจนส์เองจะเห็นนะครับว่าตัวดาวโจนส์เองเนี่ยในภาพใหญ่จะเห็นเลยนะครับว่ามันมีภาพที่น่ากังวลนะครับเพราะว่ามันสร้างยอดที่เตี้ยลงนะครับแล้วเคยมีการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันด้วยและภาพล่าสุดก็คือภาพของการพยายามขึ้นไปชนแนวต้านค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันแต่สุดท้ายก็ไหลลงมาใหม่แล้วก็รอบของเช้าวันเสาร์เนี่ยมีความพยายามที่จะตีกลับอีกครั้งนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในสัปดาห์นี้นะครับเราจะดูกันต่อว่าเขาจะสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันได้ไหมถ้ากลับมายืนได้ก็พอมีลุ้นนะครับ แต่ถ้ากลับมายืนไม่ได้ล่ะ เปิดมาในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันสัปดาห์นี้นะครับมันไหลลงมาใหม่นั่นอันตรายมากเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งการไหลลงมาจนหลุดใต้ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย นะฮะหรือถ้าจะปฏิเสธแบบให้หลุดเด็ดขาดเลยคือหลุด สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าหลุดใต้ สี่หมื่นห้าพัน เด็ดขาดเลยว่าวันนั้นคงไม่รอดแหละดาวโจนส์จะเป็นขาลงอย่างชัดเจนถ้าเขาหลุดใต้ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบวันและหลุดใต้ สี่หมื่นห้าพัน ลงมานะครับส่วนตัวของในภาพของตัวฝั่งของที่อีกบ้างนะครับที่เองจะเห็นนะครับว่าที่เองเนี่ยมีภาพที่เห็นชัดเลยนะครับว่ามีภาพของการที่ปรับตัว แล้วก็ออกข้างตัวลงมาแล้ววิ่งออกข้างนะครับดีกว่าดาวโจนส์หน่อยหนึ่งยังคงยืนเหนือค่าเฉลี่ยระดับสิบวันยี่สิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวันได้นะครับส่วนมาฝั่งเยอรมันบ้างฝั่งเยอรมันเนี่ย เสี่ยงกว่าดาวโจนส์อีกเพราะว่าแกเล่นลดค่าเฉลี่ยทั้งสิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าวันเลยนะครับซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าเยอรมันเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีการดีดกลับได้ไวไหมแต่ก็ตามเนี่ยดูทรงแล้วเยอรมันเนี่ยถ้าจะรอดยากเพราะว่ามันเป็นภาพของการสร้างยอดที่ลงสร้างฐานที่ลงต่อให้ดีดกลับเนี่ยถ้าไม่พ้นไอ้ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแค่เด้งสั้นแบบขาลงสิครับ ส่วนตัวในภาพของฝั่งจีนนะครับฝั่งจีนฝั่งจีนเรามาดูกันครับในฝั่งจีนเองนะครับเราจะเห็นนะครับว่าในฝั่งจีนเนี่ยในภาพใหญ่ฝั่งจีนจะเห็นเลยนะครับว่าตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยจะเป็นภาพของการที่ปรับตัวไหลลงมานะครับ
อืม
แต่การปรับตัว SET เนี่ยยังเหมือนกับยังลุ้นอยู่ต่อว่าเอ๊ะมันจะเป็นการแค่ปรับลงชั่วคราวหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมามีมีการปรับลงใต้ค่าเฉลี่ยลงมาบ้างนะครับแต่ถ้าตีกลับได้ไว SET เนี่ยถ้าสมมุติมันไม่ตีกลับไวเนี่ยเกิดสัปดาห์นี้เขาปรับลงต่อเนื่องเนี่ยอันตรายเพราะยิ่งถ้าเขาหลุด สามพันแปดร้อย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลงมาเนี่ยมีมีโอกาสกลายเป็นขาลงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุด สามพันเจ็ดร้อย ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้า วันปุ๊บนี่ลงชัดเลยว่าเป็นขาลงให้เสี่ยง เอ็ม ซี ดี ด้วยครับ เอ็ม ซี ลงใต้ศูนย์เนี่ยความเสี่ยงขาลงก็จะเยอะขึ้นเลยนะครับ มาดูของฝั่งฮั่งเส็งบ้างนะครับฮั่งเส็งเองต้องบอกนะครับว่าฮั่งเส็งเองเนี่ยสัญญาณค่อนข้างที่จะดูแย่เลยพอสมควรนะครับเพราะฮั่งเส็งเองเนี่ยอาการที่เห็นชัดคือมันหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้ง ห้า วัน สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน เจ็ดสิบห้า วันเลยครับ เอ็ม เอ ซี ลงมาใต้ศูนย์วันแรกแล้วมันเป็นภาพก็เรียกว่าสามในสามจีนเนี่ยถ้าเทียบเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตฮั่งเส็งและไต้หวันเนี่ย โอ้ตัวฮ่องกงเนี่ยเรียบร้อยเป็นขาลงไปโดยสมบูรณ์แบบไปเรียบร้อยแล้วต่อให้จะมีเด้งสั้นบ้างเพราะลงค่าย oversold เนี่ยคงเป็นแค่เด้งสั้นขาลงตราบใดยังเด้งแล้วไม่พ้น สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแต่ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย กว่าๆอยู่นะครับ ในภาพสามจีนด้วยกันเนี่ยไต้หวันดีสุดนะครับไต้หวันจะเป็นภาพของการซิกแซกขึ้นนะครับสร้างยอดฐานยกสูงนะครับ sideway up นะครับล่าสุดยืนเหนือเฉลี่ยได้หมดทุกเส้น เอ็ม ซี คงเหนือสูงเหนือซิกแนวถือว่าเก่งสุดเลยในบรรดาสามจีนด้วยกันนะครับ มาดูใกล้ๆประเทศไทยนะครับแค่ประเทศไทยถ้าเรามาดูจะเห็นนะครับว่าในฝั่งใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดที่อ่อนแอสุดนะครับ ถ้าจะดูอ่อนแอสุดหนีไม่พ้นเลยก็คงจะเป็นตัวของฟิลิปปินส์ที่เดิมทีเนี่ยเขาพยายามขึ้นกันฟิลิปปินส์มันขาลงไปก่อนแต่ฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยกลายว่ามันพยายามจะฟื้นตัวนะครับด้วยการกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันแล้วพยายามจะประคองตัวให้เหนือค่าเฉลี่ยยี่สิบวันให้ได้นะครับ สร้างฐานยกสูงด้วยแต่ยังไม่สร้างยอดสูงใหม่นะครับแต่ ฟิลิปปินส์ที่ลงมาเดือนแล้วเริ่มฟื้นตัวเนี่ยกลับกลายว่าไอ้ฝั่งที่เก่งกว่าก็คืออินโดกับไทยเนี่ยทำท่าจากการขาลงเลยครับเพราะว่าอินโดเองจะเห็นนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอินโดเนี่ยลงเป็นแท่งแดงยาวเลยนะครับก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าเสี่ยงขาลงก็จะมากเลยเพราะมีการลงต่ำกว่าฐานล่าสุดด้วยนะครับตอนนี้ถ้าลงอีกนิดเดียวหลุดใต้ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันแถวๆ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยมีโอกาสสูงจะพลิกเป็นขาลงสำหรับตัวอินโดนะครับส่วนของไทยเองเนี่ยก็เป็นภาพที่ต้องเริ่มระวังเหมือนกันเพราะว่าจากเดิมทีเนี่ย เขาเคยยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นนะครับตอนนี้กลับกลายว่าเขาแกว่งลงมาหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้งห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันและตอนนี้ก็อยู่ในกรอบสำคัญเลยว่าเอ๊ะมันจะไหลลงต่อหรือเปล่าเพราะวันศุกร์เห็นชัดเลยว่าพยายามจะขึ้นและแต่ชนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อย ไม่ผ่านแล้วไหลลงใหม่วันศุกร์เราอยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับถ้าไหลลงอีกนิดนึงเนี่ยถ้าหลุดหนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยจบกันนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่เราจะเริ่มขาลงเป็นเดือนเลยนะครับ แล้วถ้าแนวรับระดับหนึ่งสี่สี่
อืม
หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองสามศูนย์ไม่อยู่เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าจะลงลึกเลย แต่ถามว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเด้งหรือเปล่านะครับโอกาสเด้งอาจเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าลงแล้วเกิดสัญญาณ oversold ในระดับหนึ่งนะครับ oversold เป็น oversold stochastic อาจจะเกิดง่ายหน่อย อาร์ เอส ไอ ยังยังไกลพอสมควรเพราะ stochastic ลงมาประมาณสามสิบห้าแล้วถ้าสัปดาห์นี้ลงต่ออีกหน่อยโออาจจะเกิด oversold ในสัปดาห์นี้เราเห็นนะครับแต่ยังไงก็ตาม อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังอยู่ห่างไกล โอกาสที่ลงไปถึงใต้สามสิบ oversold อาร์ เอส ไอ ยังมีโอกาสน้อยอยู่นะครับแปลว่าอยู่ห่างเยอะเลย ถ้าจะดูอีกตัวนะครับ เรามาดูภาพของ เชิงเวลานิดหนึ่งว่าปีที่แล้วเนี่ยดาวโจนส์เป็นไง
ครับ
ดาวโจนส์ปีที่แล้วเนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเดือนของของตุลาเนี่ยปลายเดือนตุลาเนี่ยดาวโจนส์เขาจะ มีการปรับตัวลงนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาซึ่งภาพคล้ายๆกันนะครับแต่ต้องบอกว่าดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลงแค่ช่วงเดือนตุลานะครับพอตัวพฤศจิกาเนี่ยกลับขึ้นไปใหม่แล้วค่อยมาไหลลงตอนช่วงเดือนธันวาอีกครั้งนะครับมาดูปีนี้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยสังเกตไหมครับการปรับตัวดาวโจนส์เนี่ยลงยังไงก็ตามเนี่ยในช่วงของเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยไม่เคยที่จะหลุดแนวรับค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันนะครับมาหลุด เจ็ดสิบห้า วันตอนช่วงเดือนธันวานะครับปีนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วครับว่าแนวรับระดับ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยจะทรงตัวได้ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวของ SET Index นะครับ SET Index เองเนี่ยถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าในภาพปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเทียบไปแล้วอย่างที่บอกนะครับเคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยมันรูปทรงคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าปีนี้อาจจะขึ้นเร็วปีแล้วหน่อยปีนี้มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎานะครับแต่ปีแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นตอนปลายสิงหาต้นกันยาแต่พอมาถึงเดือนเก้าเดือนสิบนี่ทรงคล้ายๆกันแล้วเหมือนกับเริ่มชะลอตัวคล้ายๆกันนะครับตุลาพฤศจิกาเริ่มชะลอตัวแล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวว่าจะเหมือนปีแล้วหรือเปล่าปีแล้วเนี่ยค่อยๆค่อยลงนะครับไม่ได้ลงปุ๊บปั๊บทีเดียวค่อยๆ
อืม
sideway down สร้างยอดและฐานเตี้ยลงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ต้องดูแล้วครับว่าการแกว่งลงรอบนี้จะคล้ายปีที่แล้วหรือเปล่าแต่ปีที่แล้วต้องบอกนะครับในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาแกว่งลงก็จริงแต่เขาก็ไม่หลุดแนวรับค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับหลุดเจ็ดสิบห้าวันก็คล้ายดาวโจนส์คือหลุดเจ็ดสิบห้าวันตอนช่วงเดือนธันวานะครับก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าในช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ย แถวแถวค่าเฉลี่ยระดับเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยแถวไอ้หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองสี่ศูนย์จะรับอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็ตามเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันจะไม่ลงล่ะมันจะไม่ย่อเนี่ยมันต้องมาจากอะไรนะครับถ้าจะไม่ลงไม่ย่อเนี่ยหนีไม่พ้นครับมันต้องมีแรงหนุนจากไม่ต่างชาติกองทุนต้องซื้อไว้หนักๆนะครับ ต้องบอกว่าปีที่แล้วนะฮะถ้าเทียบสองปีสองปีที่แล้วปีนี้สองปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
โอ้โฮต้องบอกเลยว่าส่งส่งของช่วงช่วงปลายปีเนี่ยสองปีที่ผ่านมาไม่สวยเลยเพราะว่าปลายปีของช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติขายตลอดช่วงปลายปีนะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าปีนี้เหมือนปีที่แล้วเนี่ยต่างชาติขายตลอดเนี่ยความหวังเดียวที่ทำให้เซ็ตกระเตื้องกลับมาได้ก็คงจะต้องเป็นกองทุนแหละครับกองทุนเนี่ยจะต้องกลับมาซื้อช่วงปลายปีให้หนักเข้าไว้นะครับอย่างน้อยสุดก็ทำให้เซ็ตพยายามประคองตัวได้หรือถ้ากองทุนเก่งจัดจะซื้อหนักๆก็อาจจะสวนตลาดได้ซึ่งต้องหวังการซื้อหนักอย่างเดียวถ้ากองทุนยังขายอยู่ไม่ยอมรีบกลับมาซื้อเนี่ยมันก็ทำให้เซ็ตของเราโอกาสที่จะฟื้นตัวคงลำบากนะครับสังเกตไหมครับสองปีที่แล้วเนี่ยกองทุนซื้อเห็นไหมครับซื้อสองปีที่แล้วถึงช่วงปลายปีนะครับแต่ซื้อแล้วปลายปีที่แล้ว เซ็ตก็ไม่ขึ้นนะครับถึงแม้จะมีการซื้อช่วงปลายปีก็ตามเพราะต่างชาติขายหนักมากปลายปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่า จะมีต่างชาติหรือกองทุนมาช่วยซื้อไหมในช่วงปลายปี แต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์เขาเรียกว่าเหตุการณ์แบบแย่สุดขึ้นมาระวังให้ดีนะครับ ถ้าต่างชาติและกองทุนไม่มีการซื้อกลับทั้งสู้ยังคงขายมากกว่าซื้อไปถึงปลายปีอันนั้นจะทำให้เซ็ตของเราทรุดตัวลงหนักให้เราเห็นได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มาดูอีกตัวนะครับในภาพค่าเงินบาทบ้าง
ครับ
ค่าเงินบาทเองนะครับต้องบอกเลยนะครับค่าเงินบาทในช่วงนี้ไม่ค่อยหนุนเซ็ตนะครับค่าเงินบาทเป็นช่วงของการอ่อนค่าเทียบปีนี้ปีแล้วเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับการอ่อนค่าเนี่ยทรงเดียวกันเลยปลายปีที่แล้วค่าเงินบาทแนวโน้มหลักเป็นการอ่อนค่าแล้วมีแข็งค่าบ้างตอนช่วงเดือนธันวานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าค่าเงินบาทยังคงมีการอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยความสุ่มเสี่ยงที่เซ็ตจะไม่ทรงก็ลงมีความเป็นไปได้มากนะครับตอนนี้ต้องระวังหนึ่งว่าแนวต้านสำคัญค่าเงินบาทอย่าอ่อนค่าเกินสิบสามนะครับถ้าอ่อนค่าเกิน สามสิบสาม ตอนนี้อยู่ สามสิบสองจุดหก นะครับถ้าอ่อนค่าเกิน สามสิบสาม ขึ้นไปแล้วทรงตัวได้เนี่ยสัญญาณไม่ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นการอ่อนค่าเกินแนวต้านสำคัญและอาจจะกดดันเซ็ตไม่ทรงก็ลงได้ง่ายขึ้นเลยนะครับส่วนกรณีที่จะพลิกเป็นแข็งค่าอย่างน้อยสุดก็ต้องแข็งค่าต่ำกว่า สามสิบสอง อ่ะถึงจะทำให้เกิดการพลิกเป็นแข็งค่าได้นะครับ มาดูน้ำมันเบรนท์บ้างน้ำมันเบรนท์เปรียบเทียบกันนะครับปีนี้กับปีแล้วเป็นยังไงกันบ้างน้ำมันเบรนท์เนี่ยต้องบอกนะครับตอนนี้น้ำมันเบรนท์ปีนี้เป็นปีที่มันเป็นอยู่ในช่วงการปรับตัวลงนะครับ
อืมอืม
แต่วันนี้วันเสาร์เนี่ยดีหน่อยที่ว่ามีการดีกลับมาบ้างเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเขาอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบจุดเก้าหก อ่าวันเสาร์มาที่หกสิบเอ็ดกว่าๆนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นการเด้งสั้นของขาลงเพราะซีเล่นอยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาอยู่แล้วนะครับในภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นนะครับว่าก็คล้ายๆกันนะครับปีที่แล้วกับปีคล้ายๆกันก็เป็นภาพของการที่ในช่วงเวลาวันเดียวกันนี้ก็มีภาพของการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นคล้ายๆกันนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากลงมาแล้วเนี่ยเขามีภาวะของการที่ว่าทรงๆอยู่ใกล้กับฐานเก่าใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับไซด์เวย์ไปถึงปลายปีแล้วก็พอถึงปลายปีก็มีการตีกลับขึ้นมาบ้างนะครับพูดง่ายๆว่าหลังจาก
อืม ครับ
ช่วงนี้ตั้งแต่ตุลาคมต้นมาถึงจะลงเขาลงไม่มากนักแล้ววิ่งออกข้างไซด์เวย์ซึ่งถ้าเทียบกับในช่วงของน้ำมันเป็นของปีนี้นะครับเราก็คงจะเล็งแถวๆฐานแถวๆหกสิบ ห้าสิบแปดไว้นะครับถ้ามันไม่เลวร้ายกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็แถวหกสิบ ห้าสิบแปดอาจจะจุดที่เขาประคองตัวได้แล้วไซด์เวย์ไปเรื่อยก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าน้ำมันเบนจะเป็นแบบปีที่แล้วหรือเปล่าที่ถึงจะลงก็ไม่หลุดฐานสำคัญอยู่ใกล้ๆนะครับ
อืมอืม
มาดูอีกตัวหนึ่งคือทองครับทองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องระวังให้มากนะเพราะว่ามันเป็นภาพของการที่ขึ้นค่อนข้างจะเร็วและชันมากนะครับแล้วขึ้นแบบไม่ยอมพักเลยตั้งแต่เราเห็นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ยโอ้โหขึ้นกันแบบไม่ค่อยยอมพักเลย
อืม
พักส่วนใหญ่เนี่ยไม่หลุดค่าเฉลี่ยห้าวันซะด้วยซ้ำมีแค่สองครั้งที่หลุดมาใกล้ค่าเฉลี่ยระดับสิบวันนะครับตอนนี้
อืมอืม
วันนี้จะเห็นนะครับวันนี้เนี่ยท่านที่หลวมตัวซื้อไปเมื่อวานวันนี้ท่านจะรู้สึกไม่ดีทันทีเพราะท่านซื้อตรงยอดเมื่อวานวันนี้เห็นเลยครับมันเป็นวันเสาร์เนี่ยจะเห็นว่าเป็นการเช้าวันเสาร์ชัดเลยว่าเฮ้ยมันย่อลงมาแล้วครับ
อ่า ครับ ครับอืมอืม
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าย่อรอบนี้จะย่อตรงแค่ตรงแถวๆนี้ซึ่งแถวนี้ใกล้ค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับแต่ถ้าย่อลงต่ออีกนิดนึงเนี่ยแนวรับสิบวันจะอยู่แถวๆอ่าสี่ สี่พันหนึ่งร้อย นิดๆนะครับก็คือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับแนวรับสิบวันนะครับแต่ สี่พันหนึ่งร้อย ถ้าหลุดเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าโอ้โหมันลึกเหมือนกันเพราะ สี่พันหนึ่งร้อย หลุดเนี่ยแนวรับยี่สิบห้าวันอยู่ไกลเลยมันอยู่ประมาณสัก สามพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าจะดูจะเห็นเหมือนกันภาพทรงเดียวกันนะครับทรงเดียวกันเนี่ยตอนที่มันปรับลงเนี่ยปีที่แล้วมันปรับลงตอนประมาณแถวๆต้นเดือนพฤศจิกาที่ปรับลงเป็นเรื่องเป็นราวที่ลึกไปถึง
ครับ
เจ็ดสิบห้าวันเลยนะครับปีนี้ต้องระวังนะครับ
อืม อืม
จะมีโอกาสปรับขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะ เจ็ดสิบห้า วันหนักมากนะครับเพราะจากสูงสุดเนี่ย สี่สามเจ็ดเก้า ถ้าลงถึง เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยมันลงถึง สามพันหกร้อย นะครับมันจะเยอะมากอันนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งเราจะเห็นสัญญาณเตือนจากการที่ถ้ามันเริ่มไม่ดีอย่างแรกสุดหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันแถวสี่ สี่พันหนึ่ง ถ้ายังต่ออีก สามพันเก้าร้อย เอาไม่อยู่อันนั้นเริ่มอันตราย สามพันเก้าร้อย ไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะไหลลงมา สามพันหกร้อย นะครับก็คือค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนั่นเองนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งคือ
อืม นะครับ
Bitcoin บ้าง Bitcoin ไม่เหมือนทองเพราะ Bitcoin เนี่ยอาการจะเห็นชัดนะครับว่าเออมันเป็นขาลงไปแล้วเรียบร้อยหลุดค่าเฉลี่ยทั้งสิบ
โอ้โห ครับ
ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าวันตอนนี้ก็มาลุ้นว่าแนวรับสองร้อยวันเนี่ยจะทรงตัวได้ไหมแต่ภาพล่าสุดจะเห็นนะครับว่าข้อมูลล่าสุดของเขาเนี่ย
อืม
Bitcoin Future เฮ้ยเขามีแรงต่อสู้ตรงแนวรับค่าเฉลี่ยสองร้อยวันพอดีนะครับซึ่งแนวรับสองร้อยวันอยู่ประมาณแถว
อืม
หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสามพันหกร้อย กว่าๆนะครับก็มีแรงรับซึ่งก็ต้องลุ้นแล้วครับว่าสัปดาห์นี้ จะรับอยู่ไหมจะเด้งเลยไหมนะครับถ้ารับอยู่และเด้งเนี่ยก็ต้องลุ้นต่อว่าแนวต้านระดับใกล้ๆหนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันจะผ่านไปได้ไหมถ้าผ่านไปแล้วยืนได้ก็ฟื้นตัวถ้าไม่ผ่านไหนเป็น rebound นะครับแล้ว rebound ระวังนะครับถ้า rebound สร้างยอดที่ลงระวังรอบหน้าเนี่ยเด้งสั้นไปแล้วแล้วแล้วไม่ไปไม่ไหวเนี่ยแล้วไหลลงมาใหม่ระวังรอบหน้าใหญ่สุด หนึ่งแสนสามพันหกร้อย ถึงสาม หนึ่งแสนสามพันหกร้อยคือค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเมื่อไหร่นั่นจะตอกย้ำสภาวะของขาลงที่อาจจะลงนานขึ้นนะครับ
ครับอืม
แต่ปีนี้ปีแล้วต่างกันนะครับปีแล้วกับว่าปลายปี
นะ อืม
บิตคอยน์มันขึ้นนะครับไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่บิตคอยน์ขึ้นปีแล้วเราก็จำได้ดีนะครับเป็นเพราะนายทรัมป์เขาจัดการเขาเรียกว่าดันราคาบิตคอยน์ด้วยปีแล้วนะครับปีแล้วนะปลายปีบิตคอยน์ขึ้นเลยนะครับเอาครับมาดูหุ้นเจ็ดนางฟ้ากันครับเจ็ดนางฟ้าเจ็ดนางฟ้าถ้ามาดูนะครับในภาพของตัวดาวโจนส์ที่เริ่มมีการซวนเซเนี่ยเจ็ดนางฟ้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับดาวโจนส์จะเห็นนะครับที่บอกดาวโจนส์เริ่มมีอาการที่ต้องระวังแล้วถ้าลงต่ำไปนิดนึงต่ำกว่าฐานเดิมนิดนึงหลุด
อืม อืม อืมอืม
สี่พันห้าร้อย เมื่อ สี่หมื่นห้าพัน เมื่อไหร่เนี่ยอันตรายแน่ๆนะครับแต่ภาพนี้ก็เป็นภาพย่อเตี้ยลงแล้วไม่ค่อยดีแล้วมาดูนะครับถ้าเทียบไอ้ตัวที่ค่อนข้างที่จะชัดเลยว่าโหทรงมันทำท่าจะเป็นขาลงค่อนข้างจะชัดเนี่ยตัวชัดสุดเลยคือตัว Amazon ครับ Amazon เนี่ยขาลงชัดมากเป็น
อืม
Dead Cross นะครับหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้งสิบ ยี่ สิบ สิบวันยี่สิบห้าวันนะครับเจนนะครับและอีกตัวคือ Meta ที่เป็น Dead Cross ไปเรียบร้อยนะครับแล้วเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันด้วยและตัวที่เริ่มมีอาการตามตามมาเนี่ยก็คือ Microsoft ครับ Microsoft ยังไม่ Dead Cross แต่ก็หลุดใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันแล้วถ้ายังอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันต่อไปอีกนิดเดียวเนี่ย
ครับ อืม
Microsoft อาจจะเป็น Dead Cross เหมือนกับ Amazon และ Meta ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยก็เริ่มมีอาการที่ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับเรามีอยู่สองตัวที่อาการที่เขาเรียกว่าก้ำกึ่งกันว่าเอ๊ะมันมันจะรอดไม่รอดคือ
อืม
NVIDIA NVIDIA มีการปรับขึ้นมานะครับช่วงเช้าวันเสาร์แต่ก็ตามเนี่ย การที่มันเคยหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันมาต้องดูว่ารอบนี้จะสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันได้อย่างมั่นคงไหมหรือแค่เด้งสั้น rebound แล้วไหลลงใหม่ไหลลงมาแล้วใต้ฐานเดิมเนี่ยก็คือจบกันเหมือนกับสร้างยอดเตี้ยลงสร้างฐานเตี้ยลงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Apple Apple น่ะจะเรียนหน่อยคือถึงแม้จะเคยหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันแต่การตีกลับของเช้าวันเสาร์เนี่ยเขาตีกลับได้ดีนะครับสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันได้อีกครั้งนะครับแล้วก็มาดูอีกสองตัวอีกสองตัวก็เป็นภาพจริงๆแล้วก็จะดี
ครับ อืม
อาจจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองที่ดีหน่อยสองตัวเนี่ยก็คือ Tesla กับ Google อาการของสองตัวคล้ายกันนะครับคือมีบางช่วงที่มีการหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันมาวันเดียวหลังจากนั้นก็ตีกลับขึ้นมาแล้วยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันได้อีกครั้งนะครับแต่ตัว Google เนี่ยจะเก่งกว่า
อืม
Tesla นิดนึงคือมันพยายามขึ้นไปสอบยอดเดิมนะครับแต่ยังไม่ผ่านแล้วเขาให้แข็งกว่า Tesla เล็กน้อย Tesla เนี่ยเด้งกลับก็จริงแต่ยังเด้งไม่ถึงยังไม่ใกล้ยอดเดิมนะครับ
อืมฮึนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นเจ็ดนางฟ้าทีนี้กลับมาดูหุ้น ใช้คำว่าหุ้นเทคได้ไหมหุ้นเทคบ้านเราหน่อยได้ไหม
อ่ะ
<laughs> ชันชอ
โอเคเอาครับ
นะครับว่านะ เป็นไงบ้างอ่ะมาเลยเดลต้าครับ
ดู แล้วดูดูเดลต้าก่อนเลยครับเดลต้าเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตัวค้ำยันตลาดนะครับแต่สังเกตไหมครับว่าเดลต้าจริงๆเนี่ยล่าสุดถึงแม้จะลบเนี่ยแต่วันศุกร์ถึงแม้จะลบแต่จริงๆแล้วยังเป็นขาขึ้นนะครับเดลต้าเป็นขาขึ้นนะครับนั่นแสดงว่ามีตัวหุ้นตัวอื่นกดดันตลาดเพราะเดลต้าเนี่ยลบไม่เยอะหรอกนะครับแต่เดลต้าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเดลต้าเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้าเดลต้าเกิดกลายเป็นขาลงหรือเสี่ยงขาลงเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสกดดันตลาดได้เยอะนะครับแต่ลักษณะเดลต้าตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดสี่ แล้วก็ลงมาอีกทีคือประมาณสัก หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสอง ระวังนะครับถ้าเราปฏิเสธจำง่ายๆว่าเฮ้ยถ้ามันจากหนึ่งแปดแปดเมื่อวันศุกร์เนี่ยเกิดสัปดาห์นี้เขาหลุดใต้หนึ่งเจ็ดศูนย์ลงมาชัดๆระวังให้ดีอันนั้นอาจจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่าเฮ้ยจากดีๆมันอาจจะไม่ดีได้เพราะถ้าหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงขาลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆถ้า
อืม ครับ
เอ็ม ซี ดี เนี่ยลงใต้สัญญาณแบบที่เคยเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่ไปจะเป็นสภาพแบบที่ส่งก็ลงใครแล้วถือว่ารอดตัวนะครับเพราะหลังจาก
อืม
เอ็ม ซี ใต้สัญญาณมาเขาเป็นภาพของการ sideway นะครับ แต่รอบนี้เดี๋ยวต้องดูกันว่าเดลต้าจะจะมีปฏิกิริยาหรือเปล่าในแง่ของเซตเนี่ยตอนเซตตอนนี้เซตสินค้าลงแล้วเดลต้ายังเก่งอยู่นะครับดูฮานาบ้างฮานา
อืม
ฮานาเป็นไงบ้าง
อืม
ฮานาเนี่ยไม่เหมือนเดลต้าออดเดลต้าชัดเจนนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าลงมา เอ็ม ซี ตัดใต้ศูนย์แต่โชคดีที่รับเจ็ดสิบห้าวันทำงานแล้วก็ sideway ตอนนี้ sideway เกาะๆอยู่ใกล้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบวันเจ็ดสิบห้าวันอยู่นะครับพูดง่ายๆว่ากำลังรอดูว่าตัดสินว่า sideway ทรงๆนี้ฉันจะเลือกขึ้นหรือเลือกลงถ้าเลือกขึ้นเนี่ยจากราคาวันศุกร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับเขาต้องพ้น ยี่สิบห้า นิดๆขึ้นมาให้ได้คือยอดนี้สองยอดนี้ต้องพ้นให้ได้มันถึงจะมีสั่งการไม่ sideway เลือกทางขึ้นแต่ถ้าเขาไหลลงล่างถ้าหลุดประมาณแถวๆเศษนะว่าหลุดใต้ยี่สิบสองนะท่านก็เตรียมใจเลยหลุดใต้ยี่สิบสองเนี่ยมีโอกาสมันอาจจะกลายเป็นขาลงต่อลงไปล่างคือ
อืม
sideway เสร็จเลือกลงนะครับมาดู เค ซี อี บ้าง เค ซีอี
อืม
เค ซี อี เนี่ย สวยกว่า สวยกว่าฮานานะครับเป็นภาพเห็นไหมครับว่ากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นได้อีกครั้ง
อืม
เอ็ม ซี เหนือศูนย์มา สาม วันครับนะครับ ถ้าพูดง่ายๆว่าเป็นขาขึ้นแหละ และเพิ่งเริ่มฟื้นด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นต่อนิดเดียวเนี่ย มันจะขึ้นทดสอบยอดเก่า ยอดเก่าที่ ยี่สิบแปด สลึงนะครับ แต่ล่าสุดวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า และวันศุกร์ก็เป็นภาพของการที่มีลักษณะการเริ่มชะลอตัวหลังที่เคยขึ้นไปสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด สลึงนะครับ แล้ววันศุกร์มาปิดที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ก็อันนี้ต้องดูต่อนะครับ
อืม
ก็พึงระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าถึงแม้ตัวนี้จะค่อนจะเก่งกว่าเซ็ตแต่ระวังว่าถ้าเซ็ตยังย่อตัวต่อ ให้ดูแนวรับให้ดีว่าแนวรับของ เค ซี จะทำงานไหมคือรับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ บาทจะทำงานไหม
อืม
ถ้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่
อืม
บาทไม่ทำงานดันหลุด ยี่สิบสาม ลงมาเนี่ยเอานั้นอันนั้นเสี่ยงเลยว่าจากดีๆจะกลายเป็นพลิกขาลงได้นะครับสำหรับ เค ซี อี ครับ
นะครับอีกหนึ่งตัวแคลคอมครับอาจารย์ชอซีเซ็ตครับดูนิดหนึ่ง
อาดูนะครับ ดู Qualcomm กันนะครับ Qualcomm เนี่ยนะครับจะเห็นนะครับ
อืม
Qualcomm เนี่ยเป็นสไตล์ที่ว่าบทจะพาขึ้นแกก็ลากเป็นเขียวยาวนะครับ พอเขียวยาวเสร็จแทนที่จะไปต่อแกส่งออกมาไซด์ตัวแบบ
อืม
sideway นะครับ ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงพักตัวแหละที่เคยขึ้นมาแรงๆในวันที่ หก ตุลานะครับ ไหลนี้ก็ย่อตัวแล้วพักตัวลงล่างเป็น sideway ตอนนี้ก็ปริ่มๆอยู่ค่าเฉลี่ยระดับ สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า วันอยู่นะครับ ว่าจะเลือก sideway เสร็จพักตัวเสร็จหาย overbought แล้วเขาจะเลือกพักตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเลือกขึ้นหรือลงนะครับ รอบ รอบที่แล้วขึ้นไปยังไม่ทัน
อืม
overbought นะครับ แต่ขึ้นเร็วขึ้นแรงก็เลยมีภาพของการชะลอตัวพักตัว ตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อถ้ามันจะไปต่อเนี่ยอย่างน้อยสุดมันต้องผ่าน หก บาทนิดๆช่วยให้ได้ จาก หก บาทแล้วก็มียอดแนวต้านอยู่ใกล้ประมาณ หกสามห้า หกสามห้า แล้วมีแนวต้านค่าเฉลี่ยสองวันอยู่ประมาณ หกบาทห้าสิบ โดยประมาณนะครับ แต่ระวังนะครับถ้าเขามีการลงต่ำในสัปดาห์นี้แล้วย่อต่ำกว่าจุด ล่าสุดเนี่ยคือประมาณ ห้าจุดเจ็ด ถ้าหลุดต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด เมื่อไหร่ระวังนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นว่า หลอกว่าขึ้นแต่ขึ้นไม่จริงนะครับมันอาจจะหลุดห้าจุดเจ็ด
อืม
เมื่อไหร่มันอาจจะไหลลงมาฐานล่างแถว
ได้ครับ
ห้าบาทสิบห้า สตางค์ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ตรงแถวสองฐานนี้ได้เลยนะครับระมัดระวังนิดนึงครับ
อ่ะได้ครับอาจารย์ชอครับ เอาละครับยังไงวันพุธเรากลับมาคุยใหม่วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ